อ่ะต่อมาทฤษฎีที่สองนะครับ ทฤษฎีที่สองก็คือทฤษฎีสภาวะ transition หรือเราเรียกอีกรูปแบบหนึ่งก็คือทฤษฎีสารเชิงซ้อนกัมมันต์นะครับ มันชื่อเดียวกัน สภาวะ transition นะครับ ก็คือตรงไหนเอ่ย ตรงยอดภูเขา ตรงบริเวณนี้ เขาเรียกสภาวะ transition และไอ้ตรงนี้แหละยอดภูเขาเนี้ยมันเกิดสารเชิงซ้อนกัมมันต์ ก็ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมนะ ก็เลยมีทั้งสองชื่อนะครับ อ่ะโอเคนะ ตรงนี้นะครับ เป็นทฤษฎีที่อธิบายการเกิดปฏิกิริยาโดยอาศัยแนวคิดพื้นฐานของทฤษฎีการชน ก็คือต้องมีการชนเกิดขึ้นก่อนนะครับ การชนที่เหมาะสมของสารตั้งต้น จะทำให้เกิดสารประกอบใหม่ เรียกว่าสารเชิงซ้อนกัมมันต์ ซึ่งถ้าคุณมีสารตั้งต้นตรงนี้ สารตั้งต้นตัวที่หนึ่งกับสารตั้งต้นตัวที่สอง คุณชนกันเหมาะสมเนี่ย มันจะเกิดสารใหม่บริเวณตรงจุดนี้ อันนี้เรียกว่าสารเชิงซ้อนกัมมันต์ activated complex ตัวอย่างถ้าเรามี A เป็นสารตั้งต้น และมี บี ซี เป็นสารตั้งต้น ผลิตภัณฑ์ของเราคือ A B กับ C ดังนั้นสารตั้งต้นเราสามารถเขียนในลักษณะที่เป็นโมเลกุลได้ตามนี้ A เป็นอะตอม B กับ C เป็นโมเลกุล มีพันธะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนผลิตภัณฑ์เกิดเป็น เอ บี ใช่ไหม เพราะฉะนั้น A กับ B สร้างพันธะ C เป็นอะตอม ที่ตรงสภาวะ transition ตรงยอดภูเขาจะเกิดสารเชิงซ้อนกัมมันต์ โดยที่จะมีลักษณะพันธะเป็นเส้นประๆแบบนี้นะครับ ตรงนี้มันบ่งบอกว่ามันกำลังจะมีการสร้างพันธะ และตรงนี้จะเป็นการทำลายพันธะ คุณจะต้องเทียบกับสารตั้งต้น สารตั้งต้นตัวนี้มันมีพันธะอยู่ใช่ไหม ตรงนี้มันยืดออก มันจะทำลาย และตรงนี้ที่มันไม่มีพันธะ มันกำลังจะสร้าง โดยสัญลักษณ์ที่เขาจะระบุสารเชิงซ้อนกัมมันต์ให้ดูสัญลักษณ์ตัวนี้ไว้ เครื่องหมายไม่เท่ากับเนี่ยแหละนะครับ อันนี้สำคัญเลยนะ เราจะต้องรู้นะครับว่าตรงสภาวะ transition ที่เกิดสารเชิงซ้อนกัมมันต์จะต้องมีเครื่องหมายไม่เท่ากับนะครับ มันจะมีแบบนี้ลักษณะ ถ้าเป็นตัวแปรก็คือสมมติถ้าเขาให้ x และใส่เครื่องหมายแบบนี้มา คุณจะต้องรู้ว่าสารนี้นะครับ เป็นสารเชิงซ้อนกัมมันต์อยู่ตรงบริเวณยอดภูเขานะครับ แต่โดยปกติแล้วสารตรงนี้มันจะต้องอยู่ในรูปที่เป็นคล้ายๆกับมีอะตอมหลายๆอะตอมมาร่วมกัน ให้คุณสังเกตตัวนี้ไว้ อ่ะ ทีนี้ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้ามันเป็นอะตอมและมีโมเลกุลอยู่เนี้ย มันจะมีแรงผลักกันนะครับ การที่มันจะเกิดสารเชิงซ้อนกัมมันต์ได้เนี่ยทั้งสองตัวนี้นะครับจะต้องมีพลังงานจลน์ก็คือมีความเร็วที่วิ่งเข้าหากันและชนกันอย่างมีประสิทธิภาพ นะครับต้องมีพลังงานจลน์ที่สูงกว่าแรงผลัก นะครับเพราะปกติมันจะมีแรงผลักใช่ไหม ผลักกันถ้ามันเคลื่อนที่ได้เร็วมากพลังงานจลน์สูงกว่าแรงผลักนั้นมันจะเกิดการชนกันได้ ดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องรู้ก็คือเมื่อมันชนกัน มันสามารถเกิดอันนี้ได้ใช่ไหมพอมันเกิดอันนี้ได้เนื่องจากว่าการชนมันมีพลังงานที่สูงจึงเห็นว่าตรงเริ่มแรก พลังงานมันต่ำตรงนี้ต่ำแต่พอมันชนกันมันเกิดเป็นสารเชิงซ้อนกัมมันต์ระดับพลังงานจึงสูงตรงนี้แหละเป็นที่มาที่ไปว่าสารเชิงซ้อนกัมมันต์จะอยู่ในระดับพลังงานที่สูงกว่าสารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์ โอเคนะ เราก็ต้องมาดูแผนภาพนะครับแผนภาพก็คือลักษณะของพลังงานอันนี้เขาจะพูดในเทอมที่เรียกว่าเป็นพลังงานศักย์ นะครับคุณก็มีสารตั้งต้นสองตัวตรงนี้เป็นสารกัมมันต์นะครับ ระดับพลังงานเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีแกนอยู่ถูกไหม ตรงนี้อาจจะเป็น ศูนย์ตรงนี้เป็นบวก บวกสิบอ่ะตรงนี้ลบสิบอะไรพวกนี้สเกลมันจะ เหมือนกันแหละคุณจะเห็นว่าถ้าเราเทียบระดับพลังงานตรงนี้เทียบกับสารตั้งต้นกับสารผลิตภัณฑ์ตัวนี้อยู่สูงกว่า จากตรงนี้นะครับข้อมูลที่มันดูไม่ค่อยละเอียดในหน้านี้เนี่ยเราสามารถมองให้มันละเอียดได้โดยดูอีกหน้าหนึ่ง นะครับตรงนี้เป็นปฏิกิริยาตามนี้นะครับคุณจะค่อยๆเห็นว่า มันจะมีการเกิดปฏิกิริยาเป็นไปตามลำดับตามตรงนี้ ตรงนี้คือ สารตั้งต้นลักษณะของมัน คุณจะมีตัวนี้อยู่ กับตัวนี้อยู่ที่แยกออกจากกันเห็นใช่ไหม เนี่ย นะครับอันนี้แยกออกมา พอกระเถิบมาอีกขั้นหนึ่งตรงนี้ที่เขียนว่า before transition state ก็คือจุดตรงนี้จุดที่อยู่ตรงนี้กับจุดที่อยู่ตรงนี้ นะครับ หลังจากนั้นตรงจุดที่เป็นสภาวะ transition คุณก็จะเห็นว่ามันมีการที่เริ่มที่จะสร้างพันธะกับทำลายพันธะตรงนี้จะทำลายส่วนนี้จะสร้าง พอเลยจุดนี้ไปตรงนี้เริ่มขาดและตรงนี้เริ่มสั้นเข้ามาจนสุดท้ายตรงนี้ขาดออกไปและตรงนี้สร้างพันธะโมเลกุลก็หลุดออกมาอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นไอเดียของมันนั่นเองนะครับตรงบริเวณสารเชิงซ้อนกัมมันต์เนี่ยหน้าตามันเป็น ประมาณแบบนี้นะครับมันจะมีการที่สร้างพันธะหรือสลายพันธะอยู่ตรงนั้นแต่มันยัง เป็นในจุดที่ก้ำกึ่ง นะครับ จะอยู่ในลักษณะที่ก้ำกึ่งถ้าเลยมาแล้วเนี่ยจะมีการสลายพันธะออกแล้วก็สร้างพันธะทันที ครับส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันก่อนถึงจุดเนี่ย มันก็เหมือนจะเริ่มจะสลายพันธะและเริ่มจะสร้างพันธะทีนี้จากข้อมูลตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นว่ามันมีกราฟแบบนี้ซึ่งเดี๋ยวเราต้องทำความเข้าใจนะครับสักสองกราฟนะครับก็คือในสไลด์อีกสองหน้าดูตรงนี้ในกรณีที่เราพิจารณาปฏิกิริยาเนี่ยปฏิกิริยาถ้าเราสนใจแค่สารตั้งต้นไปเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยมันก็จะมีปฏิกิริยาคายความร้อนกับดูดความร้อนลักษณะของมันจะพิจารณาโดย enthalpy delta H enthalpy ของปฏิกิริยาถ้า delta H มากกว่าศูนย์ เป็นปฏิกิริยาดูดความร้อน delta H น้อยกว่าศูนย์ เป็นปฏิกิริยาคายความร้อน เทียบโดยพิจารณาค่าพลังงานกระตุ้นที่ไปข้างหน้า ลบด้วย ค่าพลังงานกระตุ้นย้อนกลับนะครับเพราะฉะนั้นกราฟตรงนี้เราก็จะเทียบกับตำแหน่งสองตำแหน่งเพราะฉะนั้นตรงนี้คือพลังงานกระตุ้นไปข้างหน้า ส่วนอันนี้คือผลิตภัณฑ์ เทียบกับสภาวะ transition เราจะได้พลังงานกระตุ้นย้อนกลับตามนี้ สิ่งที่คุณทำก็คือคุณนำค่าตรงนั้น มาแทนในสมการ ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าฝั่งนี้เนี่ย E forward มันมากกว่า E reverse อยู่แล้วเพราะฉะนั้นจะเป็นบวก ได้ตามนี้ดูดความร้อนอันนี้คือลักษณะของกราฟดูดความร้อนนะครับถ้าพูดถึง thermo เราก็รู้อยู่แล้วว่าตรงนี้จะเป็นระดับพลังงานที่ต่ำกว่าตรงนี้สูงกว่า นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องดูดความร้อนเข้าระบบ แต่ถ้าเป็นด้านขวามืออันนี้นะครับเราสามารถเปรียบเทียบ ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือเราดูตรงนี้ อี เอ ที่สูงขึ้นไปจากจุดนี้เทียบกับ อี เอ reverse จากจุดนี้ค่านี้น้อยกว่าค่านี้มากกว่าพอมาแทนค่าน้อยลบด้วยมาก ติดลบ แค่นั้นเองนะครับได้เป็นอันนี้ออกมานะครับปฏิกิริยาคายความร้อนลองดูตัวอย่างจากปฏิกิริยา เอ สอง บวก บี สอง เป็น สอง เอ นะครับจงตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อกอไก่ค่า อี เอ ของปฏิกิริยามีค่าเท่ากับเท่าใด ถ้าเขาถามแบบนี้ อี เอ ของปฏิกิริยาเราจะมองทิศทางว่าปฏิกิริยา ไปข้างหน้าแบบนี้ นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องตอบนะ อี เอ ถ้าเขาไม่ได้เรียกว่าเป็น reverse หรือ forward นะครับ อี เอ จะมีทิศทางไปข้างหน้าเราจะต้องเทียบกับระดับของสารตั้งต้น สารตั้งต้นของเราอยู่ตรงหกสิบ จุดตรงนี้คือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบดังนั้น อี เอ ของคุณคือเส้นความสูงจากจุดนี้ไปถึงนี่ ก็หนึ่งร้อยยี่สิบลบด้วยหกสิบคำตอบคือหกสิบจูล โอเคใช่ไหม ต่อมานะครับ อี เอ product อ่าตรงนี้โจทย์อาจจะเขียนไม่ดีนะครับ คุณก็เขียนเพิ่มไปอันนี้ อี เอ product ตัว P อันนี้ของ product product ก็คือผลิตภัณฑ์นะครับ จริงๆแล้วมันอาจจะพูดถึงในกรณีที่เป็น อี เอ reverse ก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าพิจารณา อี เอ reverse คุณก็ต้องมองตัวนี้เป็นสารตั้งต้นแล้วขึ้นไปถึงยอดภูเขา ตรงจุดนี้มันอยู่ตรงนี้ก็คือ สิบ สิบ ไปจนถึงยอดภูเขาตรงนี้ มันต้องสูงเท่ากันนะตรงนี้นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ คุณเอา หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบด้วย สิบ จะเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ กิโลจูล เป็นคำตอบ Delta H นะ Delta H เนี่ยมองง่าย ถ้าเขาไม่ให้แสดงวิธีทำ Delta H คือส่วนนี้ที่ต่างกันนะครับ ก็คือสารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์ต่างกันเท่าไหร่ คุณจะต้องเอาสภาวะที่เป็นผลิตภัณฑ์ตั้งก็คือ สิบ ลบด้วยสภาวะของสารตั้งต้นคือ หกสิบ อันนี้เป็นวิธีหนึ่งที่คิดได้จากตรงนี้ถูกไหม หรือคุณจะพิจารณา Delta H จาก Delta H เท่ากับ อี เอ forward ลบ อี เอ reverse ซึ่งมันจะเท่ากับอันนี้กับอันนี้มาลบกันก็คือ หกสิบ ลบด้วย หนึ่งหนึ่งศูนย์ เท่ากับลบห้าสิบ ลักษณะแบบนี้ติดลบใช่ไหมคลายความร้อนนะครับ